สวัสดีครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ถนนหน้าเมืองในจังหวัดขอนแก่นนะครับหน้าห้างทองแม่ทองพูนนะครับซึ่งผมจะรอขึ้นรถสองแถวไป สถานีขนส่งผู้โดยสารบขส.3 จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเมื่อคืนผมได้นั่งรถไฟจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับรอบ 3 ทุ่มครึ่งมาถึงสถานีรถไฟขอนแก่นนะครับตีห้าครึ่งนะครับและผมก็เดินเท้าจากสถานีรถไฟขอนแก่นมาที่ห้างทองแม่ทองพูนนะครับตรงจุดนี้ระยะทางประมาณ1กิโลเมตรนะครับผมใช้เวลาเดินประมาณ10นาทีนะครับแล้วผมก็ยืนรอรถตรงจุดนี้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็มีรถสองแถววิ่งมานะครับน่าจะเป็นสองแถวคันแรกของวันนี้นะครับผมก็ขึ้นไปนั่งรถสองแถวที่เวลาประมาณ 6:10 น.นะครับรถสองแถวคันนี้ก็เป็นรถสองแถวสีเขียวสายที่4นะครับ ต้นทางวิ่งมาจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ คาดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ประมาณ 6 โมงตรงนะครับ แล้วก็วิ่งมาถึงหน้าห้างทองแม่ทองพูนที่เวลาประมาณ 6:10 นะครับ แล้วก็ปลายทางจะวิ่งไปส่งที่บขส.3 จังหวัดขอนแก่นนะครับค่าโดยสาร10 บาทตลอดสายนะครับ ตอนนี้รถสองแถวก็ยังวิ่งอยู่บนถนนหน้าเมืองนะครับซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ผมจะต้องไปขึ้นรถที่บขส.3 ต่อนะครับเพื่อไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยขึ้นรถบัสสีชมพูนะครับที่บขส.3 ไปจังหวัดมหาสารคาม ในเที่ยวที่3นะครับเที่ยวรอบ 7:30 น.นะครับ รถสองแถวคันนี้คาดว่าน่าจะวิ่งไปถึงบขส.3 ประมาณ 6:30 น.นะครับและผมก็จะไปซื้อตั๋วรถบัสสีชมพูรอบ 7:30 น.นะครับ คาดว่าจะไปถึงจังหวัดมหาสารคามประมาณ 9 โมงนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ บัตรประชาชนใบเดียว ก็ผ่อนได้นะครับ อันนี้ก็มีผู้โดยสารขึ้นมานะครับเป็น ฝรั่งนะครับขึ้นมา ก็ จะเดินทางไปด้วยกันนะครับ แต่ไปไหนไม่รู้นะครับ ในจังหวัดขอนแก่นก็มีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่อาศัยเยอะเหมือนกันนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นร้านขายของฝากขอนแก่นนะครับหนึ่งเดียวในสยามเลยนะครับ มีร้านอาหารตามสั่งเลยนะครับคนยืนรอเลยเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่7 โมงนะครับก็มีบางร้านยังไม่เปิดร้านเลยนะครับ ก็ ยังเงียบๆอยู่นะครับยังไม่คึกคักนะครับหลายร้านเลยนะครับที่ยังไม่ได้เปิด ถนนเส้นนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาคารพาณิชย์นะครับ ตั้งแต่ชั้นเดียวจนถึง3ชั้นนะครับ ก็ เปิดร้านขายของเปิดทำงานกิจการกันนะครับก็เป็นถนนที่มีผู้สัญจรไปมาเยอะแยะนะครับ ก็ถ้าใครมีบ้านอยู่ติดถนนเส้นนี้ก็เป็นทำเลที่ดีเลยนะครับที่จะเปิดร้านขายของหรือให้บริการนะครับ ตรงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปบึงแก่นนครได้นะครับ แต่สองแถวเลี้ยวขวานะครับถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเหล่านาดีนะครับ ผ่านโรงเรียนเทศบาลวัดกลางด้วยนะครับก็เปิดสอนตั้งแต่ชั้นม.1 จนถึงชั้นม.6 นะครับจำนวนนักเรียนชั้นม.1 ถึงชั้นม.3 มีประมาณ 1,500 คนนะครับจำนวนนักเรียนชั้นม.4 ถึงชั้นม.6 มีประมาณ 1,200 คนนะครับรวมทั้งสิ้นมีนักเรียนทั้งหมดประมาณ 2,700 คนนะครับนี้สองแถวก็แวะปั๊มน้ำมันบางจากนะครับปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มที่บริการตนเองนะครับจะถูกกว่าปั๊มทั่วไปนะครับ30 สตางค์ต่อลิตรนะครับเมื่อไม่มีเด็กปั๊มก็สามารถตั้งราคาน้ำมันถูกกว่าปั๊มทั่วไปได้นะครับ ก็ถ้าปั๊มอื่นเป็นแบบนี้ก็น่าจะดีนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นสนามกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับข้างในก็มีสนามฟุตบอลด้วยนะครับ ซึ่งใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดกับ ขอนแก่น FC ด้วยนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นนะครับเปิดสอนในระดับชั้นปริญญาตรีจนถึงชั้นปริญญาเอกนะครับ ในสาขาวิชาพระพุทธศาสนาและสาขาวิชาปรัชญานะครับ ขวามือฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับ แต่ผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศทางด้านถนนฝั่งขวาให้ได้ชมนะครับ ตรงนี้ก็ผ่านรางรถไฟด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถดักรอขึ้นรถสองแถวไปบขส.3 ได้นะครับก็เดินเลียบรางรถไฟมานะครับจากสถานีรถไฟขอนแก่นเดินเลียบรางรถไฟมาจนถึงจุดนี้ก็ประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับก็สามารถรอขึ้นรถสองแถวไปบขส.3 ได้นะครับ ก็เลือกเอานะครับจะเดินจากสถานีรถไฟขอนแก่นไปทางไหนนะครับ ถ้าไปทางถนนรื่นรมก็ ประมาณ1กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเดินเรียบรางรถไฟมา ก็ประมาณ 1.3 กิโลเมตรครับ ก็รถสองแถวเขาจะวิ่งบนถนนรื่นรมนะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาที่ถนนเหล่านาดีนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นตลาดศรีเมืองทองนะครับก็เป็นตลาดค้าส่งค้าปลีกผักและผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะครับ ตอนนี้สองแถวก็เลี้ยวขึ้นมาบนถนนใหญ่นะครับบนถนนทางหลวงหมายเลข2นะครับหรือถนนมิตรภาพนะครับ ก็ในระหว่างที่นั่งอยู่บนรถสองแถวก็สามารถลงตรงจุดไหนก็ได้นะครับบนเส้นทางนะครับ ถ้าจะลงก็กดกิ่งลงนะครับแล้วก็ลงบันไดรถสองแถวลงมานะครับแล้วก็ไปจ่ายตังค์นะครับ10 บาทตลอดสายนะครับ ก็เลือกเอานะครับจะเดินทางโดยวิธีไหนนะครับก็ ผมก็ลองมาหลายวิธีแล้วนะครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ประหยัดน่าจะประหยัดที่สุดนะครับรถสองแถว10 บาทนะครับ จากสถานีรถไฟขอนแก่นไป บขส.3 10 บาทเองครับนี่ครับก็มีคนลงนะครับเนี่ยครับจ่ายตังค์อย่างนี้นะครับ10 บาทแต่ถ้าเป็นรถ ปรับอากาศนะครับรถเมล์ปรับอากาศก็จะ20 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแกร็บไบค์ก็55 บาทครับ แล้วก็ถ้าเป็นวินมอไซค์นะครับ100 บาทนะครับ ก็วินมอไซค์จะแพงสุดนะครับตุ๊กๆผมก็เคยนั่งนะครับแต่ไม่ได้นั่งจากต้นทางนะครับผมนั่งระหว่างทางนะครับ ก็40 บาทครับ แต่แท็กซี่ยังไม่เคยลองครับแท็กซี่ก็น่าจะแพงกว่าวินมอไซค์มั้งครับซ้ายมือนี้ก็เป็นสำนักงาน AIA นะครับ แถวนี้มีกล้องตรวจจับความเร็วด้วยนะครับ ห้ามขับเกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าขับเกินก็จะมีใบสั่งส่งไปที่บ้านท่านเลยนะครับซ้ายมือนี้ก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับร้านใหญ่เลยนะครับ Winner Furniture นี่ก็เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์อีกร้านหนึ่งนะครับนี่ครับร้านหัตถกรรมไทยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ร้านใหญ่เลยนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นหมู่บ้านเออร์เบิร์นนารามิตรภาพนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายรถไฟฟ้านะครับ ก็น่าจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้านะครับรถสามล้อไฟฟ้าครับ ซ้ายมือนี้ก็ขายรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ โชว์รูมรถยนต์ Honda ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ระยะทางจากสถานีรถไฟขอนแก่นมาบขส.3ขอนแก่นก็ประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ ก็ถ้าขับรถมาก็ประมาณ10 นาทีถึงนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นบริษัทโฮมฮับนะครับจำหน่ายวัสดุก่อสร้างตกแต่งบ้านนะครับก็มีหลากหลายแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับ ปัจจุบันก็มีทั้งหมด3สาขานะครับมีที่ขอนแก่น มีที่อุบลราชธานีแล้วก็ที่อุดรธานีนะครับ แล้วก็กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้สาขาที่4ก็ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ถนนต่างระดับข้างบนนี้ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข230นะครับ เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่นที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลี่ยงเมืองในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ที่มีปริมาณจราจรหนาแน่นในช่วงตัวเมืองนะครับ มีระยะทางประมาณ48กิโลเมตรครับซึ่งถือว่าเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ3ของประเทศไทยนะครับ โดยถนนวงแหวนรอบเมืองที่ยาวเป็นอันดับ1ของประเทศไทยคือถนนวงแหวนรอบเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ คือถนนกาญจนาภิเษกนะครับมีระยะทาง168กิโลเมตรนะครับ ส่วนอันดับ2เป็นถนนรอบเมืองเชียงใหม่นะครับมีระยะทาง53กิโลเมตรนะครับ พาดผ่านถึง6อำเภอเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้รถสองแถวก็กำลังจะกลับรถไปฝั่งนู้นนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปบขส.3นะครับ รถสองแถวคันนี้ก็เป็นรถสองแถวโดยสารของจังหวัดขอนแก่นเหมือนกันนะครับน่าจะวิ่งมาจากทางท่าพระนะครับเข้าเมือง แล้วช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับได้มีการออกกฎหมายใหม่นะครับ ห้ามยืนบน รถสองแถวนะครับ แล้วก็ต้องขับด้วยความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ย คงห้ามไม่ให้ผู้โดยสารยืนนี่คงยากนะครับ เพราะว่าคนขับก็ขับอยู่ข้างหน้าแล้วถ้าจอดรับผู้โดยสารผู้โดยสารก็ต้องต่างพากันกูขึ้นรถแล้วก็ต้องไม่มีที่นั่งก็ต้องยืน มันก็คงห้ามยากนะครับที่จะไม่ให้เขายืนบนรถสองแถว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงครับ ยังมีการยืนกันอยู่หรือเปล่าแล้วถ้ามีการยืนเนี่ย จะโดนจับกุมหรือเปล่า ก็ถึงทางเข้าบขส.3ขอนแก่นแล้วนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ เข้าไปในบขส.ระยะทางจากปากทางเข้าบขส.3นะครับไปยังตัวอาคารบขส.3นะครับก็ประมาณ800 เมตรนะครับ ถ้าขับรถไปขี่รถไปก็ประมาณ2นาทีนะครับแต่ถ้าเดินเข้าไปก็ประมาณ10นาทีนะครับระยะทางจากบขส.3ขอนแก่นไป ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นนะครับ ประมาณ14กิโลเมตรนะครับ ถ้าขับรถไปก็ประมาณ20นาทีนะครับ ไปทาง เส้นรอบเมืองนะครับเส้นวงแหวนรอบเมืองนะครับประมาณ20นาที แต่ถ้าวิ่งมาทางเส้น มิตรภาพนะครับทางถนนมิตรภาพเนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อยครับ ก็คาดว่าน่าจะประมาณ25นาทีถึงนะครับก็ถ้าไปสนามบินก็ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองวงแหวนรอบนอกจะเร็วกว่านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงภายในบขส.3แล้วครับ รถสองแถวก็จะจอดตรงจุดนี้นะครับ แล้วผมก็ลงไปจ่ายตังค์10 บาทครับ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ